โอ้ตะเพียนใหญ่ ปลากายครับปลากาย ดึงหางมันขึ้นดึงหาง จกเอา งั้นก็เทย้อนขึ้นมาก่อน เทมันกลับขึ้นมาก่อน อันนี้ บันละหารบันละหาร
คอยดูครับ มาครับ
มาแล้วมาแล้ว อู้ เนี่ยมันอยู่น้ำไหม้นี่ <laughs> กันบ่มีไปป่าก็บ่อยู่ อู้ นั่น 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 สามโตสี่โต
ให้เขา200ไหม ให้200เลย
ไม่150ก็พอ
เออ
<laughs>
มาจับยากเนี่ย
อันนี้ถุงมาใส่ถุงสวมตรงนี้เลย
ใช่ป่ะ อันนี้ปลาอะไรเนี่ย
โอเค ปลากรายครับ
อร่อยไหม
อร่อยอร่อยทำทอดมันปลากราย
ไม่ต้องจอนขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
มีอีกจะบอกนะ
ครับผมครับครับ
เฮ้ย
หากินหลายทางเนาะนี่
เอ๊ะอันนี้ปลาอะไรเนี่ย
ปลาชะโดครับ
โอ้ ปลาโดแถวภาคกลาง ใครถูกเกินไป
<laughs>
มา
ถ้าแกจะเอาปลาอะไรครับถ้า
ผมไม่รู้เหมือนกันอ่ะมีปลาอะไรบ้าง
มันเนี่ยก็ได้แค่นี้แหละ
ผมอยากได้ปลาตัวใหญ่ๆเนี่ย
ตัวใหญ่ๆ
เออ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ครับ
รอดูอีกก่อนครับ เจ้านู้นก็มีตัวใหญ่ปลามันปลาเมื่อกี้เนี่ย
ปลาอะไร
ปลากายเหมือนเมื่อกี้เนี่ย
ปลาไก่เหรอ
ครับ
ปลาไก่ต้องไปทอดต้อง
ใช่ทอดมันปลา
มากล้องเยอะใช่ป่ะ
ก้างเราขูดเอาแต่เนื้อ
อ๋อโอเคครับ
ครับ
ผมจะดูเรื่อยๆครับ
ครับครับ
อ๋อใช้ตัวนี้จับเหรอ
ใช่
โอ้เยี่ยมเลยวะ
โอ้มันอยู่ในไม้นู่นน่ะ อู้ตัวเบลอเลย นู่นทั้งสองตัวนู่นอยู่ในไม้ นู่น มันอยู่ในกอไม้ ไก่ไงไก่ไง
ปลาตัวใหญ่มากเลยตาเนี่ยปลา โอ้
โอ้ หัวออกแล้วหัวออกแล้ว ขึ้นได้บ่ <laughs> ว้าย ตึมเว้ยคู่หนึ่งเลย
ปลาอีหยัง
ปลากาย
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 ว้า อันนี้ตัวใหญ่มากเลยมิรันดาวัว ใจให้ผู้ใหญ่ นี่โอ้นั่นก็ปลากายเออปลาอย่างนั้น เหมือนตาลเลยอะปลาเหมือนตาล
ไก่ ปลากายครับปลากาย
มีใครได้ปลาข้าวไหมครับ
ปลาขาว ได้ยัง
ได้ไหม
ของที่จะส่งที่นู่น
อู้น้องเสือไม่ต้องซื้อนี่เปียกซื้อก่อน
<laughs>
ไปหาของนี่ด้วย
เอาตัวแบบไปทำกิน
ครับ ที่นู่นมีตัวใหญ่ขายนะตัวละ4 โล
ปลาขาว
ใหญ่เนี่ย
ที่นู่น อย่าอยู่เอา150ได้ไหม150อันนี้ประมาณ2-3 โลเหมือนกันซื้อของพี่ก่อน150 บาท
คล้ายๆเพิ่น150
เพิ่นจะเหมาซื้อตัวละ150
ตัวสดีบ่ของเจ้า
ซ้ำกันโอ้ใหญ่ตัวเล็กกว่านี้
อันนี้มัน
อันนี้ให้แก200ไปได้ไหมเอาไหม
108
108
200ไปใจดีจน
ไม่
ตัวใหญ่
ผมมีลูกไม่มีตังค์เยอะด้วย
เทออกมาตรงนี้
180ครับได้ไหม
ตาย
ใหญ่แล้วเนี่ย
ประมาณ
108กับ108ไป
เออ180น่ะ
180
ซ้ำกันกับของยายนวลน่ะ
ทอน20 บาท
เท่ากันไหมนิด
เท่ากัน
เท่ากันเนาะ
ประมาณ อันนี้ใหญ่กว่านิดนิด
มีก็ใหญ่กว่านิดนึง
โอ้ปลากดตัวงามๆครับ ตัวใหญ่เนาะ เหลืองหุยๆเลย ปลากดใหญ่ครับ เหลืองอ้อยเลย โอ้ปลากดตัวเหลืองงามครับ ข้าวครับปลาข้าว หมานปลาข้าวหมานปลาข้าว
ไม่สูงเดี๋ยว
โอ้ปลากด โอ้ปลากดตั้งสองตัว
เออปลาข้าวได้นี่ได้ปลากดพร้อม ปลาคุ้มเลยบักเอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวของแซ่บแล้ว
สับปะเหลือก็หวานสบาย
นะ
ของมันนี่บ้านถือกันเอง นี่
โอ้
หวานว่ะ ต้องกาย
2 โลได้อยู่
ประมาณ3 โลคุณวะ
2 โล 2 โล
นี่นะ
2 โล
เออ
บัวไม่หมดบ่หมดจักเที่ย เยี่ยงว่ะ
หนูทำได้ลูกเก่งมาก
วันโจรบ่ได้
โอ้ตัวใหญ่ครับ เด็กน้อยนี่ครับหมอน้อยๆนี่โอ้หมานใช่ไหม
ไอ้หนูเอาขึ้นข้างบนลูก
บ้านเพียนก็ได้ครับ
หนูขึ้นข้างบน
นี่แหละบอลบุ๊บบับบุ๊บบับไปมาอยู่แล้วนี่
ขึ้นข้างบนเลย
หมานหมานหมาน
ทางนี้เอ้ย
อย่าไปดึงขานะ นี่เขาไปดึงตรงนั้นไม่ได้นี่
ปลากายไงครับ
พ่อพ่อพ่อขึ้นมา
หมาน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 
โอ้ปลาหัวแข็งปลาแล้วบ่มีเลย เจ้านวลเป็นยังไง
แต่อีกได้ปลากายตัวนึงอยู่ไงเอาบ่มีคนเอาบ่
ปลากายนะครับ เอามาก็ได้
ฮะ
เอา
ลุงจะเอาไปเฮ็ดส้มบ่
ได้ตัวได้สองตัวบ่แม่นหวานเอาได้นะ
ได้ขายให้ฝรั่งไปแล้วตัวนึง
บ่ จักโลขายให้ฝรั่งนะ
มายกยกขึ้นนี่
หนีหลานมาอีกแล้วเจ้า
อยู่บ้านได้ละ
มีปลาข้าวกันครับปลาข้าว โอ้ผู้เดียวได้จักโตแล้วนี่
ได้สองโตเลยเนี่ย
โอ้
ได้ไปแล้วปลาข้าวนี่เนี่ยอุ้ย
โอ้หมานปลาข้าวครับ
จับปลาไปมันเนี่ย
เนี่ย
ได้ปลาข้าวสองตัวเลย
เออสองโตตัวใหญ่นั่นนี่แล้วเนี่ย
โอ้ย
นั่นน่ะหมานยังคักเลยว่ะ
ได้คู่มันเลย
โค้งแหม่ย่างหมานเลยว่ะ
ได้คู่หนึ่งเลยปลาข้าวครับปลาข้าว
หายังกินเนาะ
ปลาข้าวครับหมานปลาข้าวสองโตเลย
โอ้ยหมานเนาะ
ตองกายครับ มันสิห่าวขึ้นมาติดบ่ตองกลายไปตองกลาย
ยังอยู่ไหม
โอ้ยบ่ฮอด <laughs> ตัวนี้มันเข้าเผาแล้ว เข้าเผาแล้ว มันอยู่ในแหไม่ใช่นี่ มันอยู่ในแห อยู่ในแห โอ้ โหตัวใหญ่ ของไก่ใหญ่ครับพี่น้อง มันขึ้นไปแล้ว มันขึ้นไปแล้ว เอาตะเพียนใหญ่ครับ เจนวนในตะเพียนใหญ่แล้ว บึ้ม เพียนใหญ่ครับตะเพียนใหญ่ ใส่โล่เลยครับตัวนี้ ตะเพียนใหญ่ใส่โล่เลยครับ โอ้เด็กปลากายใหญ่น้ำตัวนึงปลาคอโอ้ มัน เวลากันล่วงเลยมากเกือบบ่าย 3แล้วพี่น้อง เซียนแหก็ยังสู้อยู่ครับ เซียน ยังสู้กันเพราะว่าปลาใหญ่ยังเหลือหลายอยู่ครับปลาขาวปลาตองกาย <laughs> เจนวลก็ยังสู้อยู่ครับ อีกเทียนึงก็สิขึ้นแล้วเพิ่นว่า เจนวลเก็บสะดุ้งแล้วครับพี่น้อง พอแล้ว หงายสะดุ้งแล้ว เบิ่งปลาเจนวลครับพี่น้อง <laughs> ปลาขายไปแล้วครับ อันนี้เหลือเอาไปกินบ้านครับพี่น้อง นี่ครับ ตะเพียนหนึ่งปลากายหนึ่งกับปลาคอ ตะเพียนใหญ่ใส่โลเลยครับ นี่ครับ ไปละพี่น้อง ให้ตะง่ามาแทน ตะง่ามาเอาไปไง
คืออยู่
ฮึบไม่ได้ปลาเลยได้แต่อีหยัง ฮึบ อู้ตะเพียนใหญ่
กากสากอยู่
ตะเพียนใหญ่ตะง่า
นะ
แม่บักใหญ่เลย
งามเนาะ งามงาม
ไข่เต็มท้องเลย
แม่ใหญ่แม่ใหญ่
ฮึบ สมควรแก่เวลาแล้วพี่น้องเอ้ย
ไป
แม่ใหญ่แม่ใหญ่
อันนี้ปลายกไปกินบ้าน
อันนี้เอาไปกินครับพี่น้อง
ปลาขายหมดแล้ว
โล ตะเพียนใหญ่ครับ
แล้ววันหน้าเจอกันใหม่จ้า
ไป
โอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีคะ
ครับสวัสดีครับโอกาสห่น้าพบกันใหม่พี่น้อง วันนี้มันๆครับ โอ้ เซียนแหกันยังหลายอยู่ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ